อันนี้จานไข่
ของยาดา
ของยาดานะคะราดหน้าเส้นเล็ก กุ้ง อันของยาดา นี่ของมาม่า นี่หวัดดีค่ะดิ หวัดดีค่ะยังโอมือค่ะ โอเค เนี่ยมาสั่งกินนี่ไงลงจากไลฟ์สดก็มาทำให้เนี่ย บ้านนี้วุ่นอยู่แล้ววุ่นคูณสองเลยนะ ราดหน้าจ้านี่คนสั่งกินได้กิน เอาแต่กุ้งผักไม่เอาเลยทีเนี้ย
หักให้ไหม
โอ้คะน้ากินดิโอ้โห นะคะบอกเอาผักไว้ให้ผัวมันบอกว่ามันจะกินกุ้งให้หมดว่ะสั้น รักผัวมากเลยใช่ไหม
โอ้ก็นางบอกอ้วนไง